โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับผมเองComGamersZ นะครับผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว นานมาก ปิดคนดูโคตรเยอะเลย โอเคครับผมงั้นก็ไปดูคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเซลฟิตนะครับ
อ้าวมึงมาได้ไงวะ
ที่เซลฟิตต้องมาพูดเนี่ยเพราะว่าคลิปมันไม่มีเสียงนะเซลฟิตเลยต้องมาพูดสักหน่อย ตานี่เซลฟิตก็จะขึ้นโลตันแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเซลฟิตจะพาเข้าป่าก่อนนะเข้าป่า ไปรอ buff ฟ้าเซลฟิตตอนนี้กำลังเซลฟิตกำลังรอ buff ฟ้าอยู่นะครับ โอเคครับผมเซลฟิตก็เป็นเพื่อนผมเองนะเป็นเพื่อนในจินตนาการนี่
สมอง
buff ฟ้าผุดออกมาจากดินแล้วนะครับนี่เซลฟิตตีโอ้ตีเซลฟิตพากเองนะเซลฟิตย้อนอดีตกลับมาพากเลย โอเคนี่ครับ ผมตีเซลฟิตเอ้ยไม่ใช่เซลฟิตตี buff ฟ้า ต้นเกมเซลฟิตก็ยังไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องตัดไปตอนที่มันมีฉากอะไรสำคัญสำคัญแล้วกัน เอาจริงๆฉากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอกครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าเซลฟิตก็คิดว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะ
มันไม่สำคัญทั้งเกมเลยครับไอเซลฟิตมันได้0 kill
เซลฟิตก็เอามาหน่อยละกัน อ๋อพี่ใจเย็นโอ้พี่โอ้โห ได้ buff ฟ้าเนาะผมแค่หนีมันตี buff ฟ้าเฉยๆไม่มีอะไร เฮ้ยพี่จะรัด buff ฟ้าผมด้วยเหรอ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย จะโดนเซลฟิตโลตันรับน้องกันแล้ว มาดิโลตันโลม่วงผมชนะพี่ไม่ได้ผมก็ไม่ควรเป็นโลตันอีตีตีโอ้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 ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยอีทางผิดทางแล้วอ้าว รัดไม่ได้ โอ้โหไอเซลฟิตมึงก็จะลาดอย่างเดียวเลยเดี๋ยวว่าก็ว่าเถอะครับแต่เซลฟิตพยายามจะลาดคนขนาดนี้พูดอะไรวะเนี่ยทั้งเกมนี่เซลฟิตจึงคิวศูนย์อยู่เลย
เซลฟิตคิดว่าถ้าเซลฟิตเล่นแบบนี้ มันไม่มันอ่ะเซลฟิตไม่มีกำลังใจเลยเดี๋ยวเซลฟิตเปลี่ยนจากเพลง If Had Chicken เป็นเพลงละมอสแบบ
เชื่อไหมครับขนาดคนตัดยังฟังไม่รู้เรื่องว่าเลยว่าช็อตเมื่อกี้มันพูดว่าอะไร ไม่เอาละปิดเพลงเซลฟิตยังไม่ได้ skill เลย เซลฟิตแบบ ยังไม่ได้ skill เลยอ่ะ ไม่ต้องใส่เพลงละเพลงไม่ได้ช่วยเลย และแล้วเซลฟิตก็ขึ้น โล่ทอง
แบบที่ไม่ได้ skill เลยครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันบวก 36แต้ม
เฮ้ยขึ้นสักทีโล่ทองตัวแรก
บวกได้ยังไงวะน่ะ
ไม่อยากจะโม้ครับก็เล่นมาประมาณ5 ปีแล้ว <laughs> 4-5 ปีมีโล่ทองแล้วครับไม่อยากจะโม้อ่ะ นี่ครับโล่ทองจาก 1,999 จริงๆน่าจะไปเล่นโหมด 1v1 นะไม่น่ามาเล่น 5v5 5v5 หรือแรงวะจำไม่ได้ละ จริงๆน่าจะไปเล่นโหมด 1v1 น่าจะดีกว่า โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ถ้าชอบก็กดปุ่มแดงๆกันนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกดธงนะครับไม่ต้องกด report นะ เพราะว่า นั่นแหละจะกดอะไรก็ได้กดไปสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับ